หนังสือเสียงชุดนวนิยายล่องไพร เล่มที่5เจ้าป่าตอนเรื่องของส่างคำ ความชันของเนินซึ่งปราศจากเถาวัลย์หรือต้นไม้ที่ใหญ่พอสำหรับจะยึดเหนี่ยวและดินแดงปนลูกรังที่หลุดรุ่ยทำให้ข้าพเจ้าไม่สามารถจะยั้งตัวไว้ได้ ต้องถลายเลื่อนตามตาเกิ้ลลงไปจนกระทั่งถึงข้างล่างเบื้องหลังกอไผ่เหนือฝั่งห้วย จึงล้มลงก้นกระแทกทั้งสองคนก็พอดีได้ยินเสียงพลุบมาจากหลังกอไผ่ข้างหน้าและรู้สึกว่าหูข้างหนึ่งเย็นวาบเพราะอะไรผ่านไป ตาเกิ้ลโถมเข้าใส่ข้าพเจ้าจนนอนหงายแกคล่อมข้าพเจ้าไว้พลางก็ร้องบอกว่าอย่าโงหัวขึ้นมาอนายอย่าโงหัวขึ้นมา ขณะเดียวกันเสียงปืนในมือของแกก็ลั่นขึ้นนัดหนึ่งข้าพเจ้าได้ยินเสียงมันกระทบผิวกอไผ่อันแข็งฉลับเคี้ยวหายไปในป่าเบื้องหลัง แล้วต่อมาก็ดังขึ้นอีกต่อเนื่องกันไปอย่างรวดเร็วเท่าที่แกสามารถจะกระชากลูกเลื่อน 6.5 มิลลิเมตรกระบอกนั้น สลัดปลอกกระสุนเปล่าทิ้งบรรจุกระสุนใหม่แทนและเหนี่ยวไกยิงได้ ตลอดเวลาข้าพเจ้าไม่สามารถจะมองเห็นอะไรได้นอกจากความเคลื่อนไหวของมือตาเกิ้ลและท้องฟ้าเบื้องบนแต่ก็ได้ยินทุกอย่างเสียงปืนดังเสียงคลางที่หยุดเงียบหายไปและเสียงฝีเท้าของคนหลายคนโจรลงไปสู่ลำห้วยข้างล่างครู่เดียวเท่านั้นทุกสิ่งทุกอย่างในหุบก็เงียบสงัดตาเกิ้ลฉุดให้ข้าพเจ้าลุกขึ้นนั่งทันทีสีหน้าของแกเต็มไปด้วยความตื่นเต้นในตาอัญชราของแกเป็นประกายเคราะห์ดีแท้ๆนายที่เราหกล้มเสียทันไม่งั้นต่อไปนายคงต้องออกป่าโดยไม่มีตาเกิ้ลหรือตาเกิ้ลต้องทรมานอยู่ต่อไปโดยไม่มีนายอะไรกันหรือตาเกิ้ลแทนคำตอบแกส่งสิ่งหนึ่งซึ่งหยิบขึ้นมาจากเนินดินข้างหลังให้ข้าพเจ้าดูอย่างระมัดระวังพลางก็กำชับว่าจะให้มันทิ่มตำได้นายถูกปลายแหลมของมันนิดเดียวแหละหายใจเข้าไม่ทันหายใจออกก็ตัวแข็งโดดแล้วมันเป็นลูกดอกซึ่งเหลาจากไม้รวกแหลมและยาวขนาด ขนเม่นขนาดใหญ่ผูกหางด้วยปุยฝ้ายหรือว่าปอชนิดหนึ่งเพื่อบังคับวิถีขณะเป่าจากไม้สาง พอแลเห็นสีดำที่ปลายอันแหลมคมมันเท่านั้น ข้าพเจ้าก็บอกได้เลยว่าอย่างลูกดอกที่ชาวป่าทั่วไปใช้อย่างไรเสียก็ต้องอาบยางไม้ที่มีพิษชนิดใดชนิดหนึ่งซึ่งร้ายแรงเท่าหรือยิ่งกว่าพิษงูเห่ากัดไม่ต้องสงสัยเลยลูกดอกลูกนั้นสะกิดเข้าที่ใดของร่างกายเราอวสานมาถึงอย่างไม่มีปัญหาโดยเราไม่มียาหรือรู้วิธีแก้ไขได้ทันข้าพเจ้ารู้สึกใจสั่นและมือสั่นขณะที่ส่งลูกดอกลูกนั้นคืนตาเกิลหวุดหวิดเหลือเกินข้าพเจ้าพึมพำพยายามอย่างยิ่งที่จะบังคับเสียงไม่ให้สั่นแต่มันก็สุดวิสัยตายหมดกระมังตาเกิล เปล่ามันไปกันหมดแล้วต่างหากนายกะเหรี่ยงชราส่ายหน้าวันนี้มือตาเกิลขี้ไก่ใช้การไม่ได้เลยรีบลงไปดูกันเถอะว่าส่างคำเป็นอย่างไรบ้างเราเพ่นข้ามทางครุขระราว30 หลาระหว่างตะพักที่เรากำลังกำบังอยู่กับกอไผ่ที่ส่างคำถูกพวกนั้นทรมานภายในพริบตาเดียวเท่านั้นครั้นแล้วทั้งตาเกิลและข้าพเจ้าก็ยืนตะลึงอยู่กับที่เมื่อแลเห็นภาพอันน่าขนลุกขนพองสยองเกล้าปรากฏอยู่ตรงหน้าส่างคำถูกผูกข้อเท้าห้อยหัวลงมาจากกอไผ่ตอนบนเหนือถ่านไฟที่คุแดงอยู่ในกองซึ่งใช้ลนเขาจนปลายเส้นผมไหลปอยไม่เกลียมและหงิกงอไปแม้กระนั้นมันก็ยังไม่น่าหวาดเสียวเท่ากับใบหน้านั้นใบหน้าซึ่งไม่เป็นส่างคำอีกต่อไป หากแต่แผ่นหนังเต็มไปด้วยรอยไหม้จากการถูกจี้ด้วยถ่านไฟหรือว่าเหล็กแดงนาบ ในตาทั้งคู่ของเขาหลับปีมือที่ถูกมัดไพร่หลังก็ไม่กระดุกกระดิกเพียงแต่เส้นโลหิตที่ปนอยู่เหนือขมับทั้งสองข้างและชีพจรที่ยังตุบตุบเต้นอยู่อย่างอ่อนเต็มทีเท่านั้นที่แสดงว่าเขายังมีชีวิตอยู่ข้าพเจ้าได้ยินเสียงตาเกิ้ลสบถสาบานอยู่ในลำคอโดยฟังไม่ออกว่าแกพูดอะไรและข้าพเจ้าก็ไม่ได้เอาใจใส่รีบตัดบทว่าเร็วตาเกิ้ลเขายังไม่ตายช่วยกันหามไปที่แคมป์เถอะบางทีคุณวรภาจะสามารถช่วยชีวิตเขาไว้ได้เสียงของข้าพเจ้าทำให้กระเหรี่ยงชราได้สติแกโดดเข้าตัดเถาวัลย์ที่พันธนาการส่างคำออกทันทีแล้วก็ช่วยกันประคองร่างของควานช้างผู้เคราะห์ร้ายไปนอนลงบนแคร่หยาบหยาบซึ่งเราผูกจากไม้ไผ่สองลำและสับฟากปูเป็นพื้นต่อมาก็ช่วยกันหามออกเดินทางกลับแคมป์โดยไม่ยอมให้เสียเวลาจนนาทีเดียวตลอดทางส่างคำนอนแน่นิ่งเหมือนคนหาชีวิตไม่ได้นอกจากบางครั้งลมหายใจระรวย และบางครั้งต้องจับชีพจรตรวจดูเท่านั้นที่ทำให้เราแปลกใจว่าชีวิตของเขายังไม่ออกจากร่างจนกระทั่งถึงแคมป์ที่เราพักความเคยชินจากชีวิตแพทย์คลุกคลีอยู่กับความทุกข์ทรมานทั้งหลายเป็นเหตุให้วรภาต้อนรับข่าวและภาพของส่างคำ ด้วยสีหน้าและกิริยาซึ่งบังคับได้เป็นปกติอย่างน่าพิศวง หล่อนก้มลงเหนือร่างของชายตรวจอาการทั่วๆไปและฟังหัวใจอยู่สักครู่ก็ลุกขึ้นยืนหันมาหาข้าพเจ้าด้วยสีหน้าซึ่งเคร่งเครียด หามเขาเข้าไปในเต็นท์ดิฉันดีกว่าคุณศักดิ์หล่อนบอกสั้นๆพลาสมาและเพนิซิลลินอาจจะช่วยชีวิตเขาไว้ได้ถ้าไม่มีอาการอื่นแทรกแต่ถึงอย่างไรเราก็ต้องพยายามขณะนั้นหล่อนมิใช่วรภาหญิงสาวเท้าอ่อนผู้ไม่ชำนาญชีวิตป่าอีกต่อไปหากเป็นแพทย์หญิงวรภาผู้มีหน้าที่ในการที่จะช่วยชีวิตมนุษย์ไว้ตลอดเวลาหลายชั่วโมงต่อมาวรภามิได้ห่างจากเตียงคนไข้หล่อนมิได้ซักไซ้ไต่ถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือสนใจต่ออะไรทั้งนั้นนอกจากการอยู่หรือการไปของส่างคำจนกระทั่งพบค่ำได้เวลากินอาหารและข้าพเจ้าเข้าไปตามหล่อนจึงลุกจากที่นั้นช้าๆเดินตามข้าพเจ้าออกมาอาการเป็นอย่างไรบ้างครับคุณวรภาข้าพเจ้าถามเบาๆดีขึ้นค่ะแต่ก็ยังไม่พ้นขีดอันตรายหล่อนตอบใน 7-8 ชั่วโมงนี่แหละจะวินิจฉัยชี้ขาดว่าเขาจะรอดหรือไม่เพราะฉะนั้นในระหว่างนี้ดิฉันต้องการความช่วยเหลือจากคุณกับตาเกิ้ลเหลือเกินอย่าให้เขาได้รับความกระทบกระเทือนจากอะไรช็อกอีกทีเดียวเท่านั้นส่างคำก็หมดหวังครับผมกับตาเกิ้ลจะผลัดกันอยู่เวรหน้าเต็นท์คุณวรภาตลอดคืนข้าพเจ้าบอกเพราะฉะนั้นทานอาหารแล้วคุณวรภาพักผ่อนเสียดีกว่าต่อเวลาเห็นอาการคนไข้ผิดปกติอย่างไรจึงจะปลุกขอบคุณค่ะวรภาตอบแต่ถึงอย่างไรดิฉันก็คงนอนไม่หลับเหมือนกันจนกว่าจะแน่ใจว่าเขาพ้นขีดอันตรายแล้วน่าสยดสยองอะไรเช่นนั้นคุณศักดิ์ตั้งแต่รักษาคนเจ็บมาดิฉันไม่เคยพบรายไหนเลยจะน่าหวาดเสียวอย่างนี้สุขภาพที่แข็งแกร่งและกำลังใจที่แรงกล้าเหลือเกินของเขาเท่านั้น ที่ทำให้ยังมีชีวิตอยู่ได้ภายหลังจากการทรมานที่ร้ายกาจกว่าคนในสมัยหินเสียอีก บอกดิฉันหน่อยได้ไหมคะ ว่าเรื่องมันเป็นอย่างไรมาอย่างไร ข้าพเจ้าบรรยายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้หล่อนฟังอย่างย่อๆและเสริมต่อไปว่า มันน่าประหลาดไหมคุณวรภาระหว่างทางที่หามแคร่ส่างคำกลับมากับตาเกิ้ลผมพยายามพิจารณารอยเท้าคนพวกนั้นอีกครั้งปรากฏว่าคนหนึ่งในจำนวนนั้นเหมือนกันเหลือเกินกับรอยเท้าของคนที่เข้ามาลักแผนที่ไปจากคุณคราวนั้นเท้าขวาเดินตะแคงเหมือนกันนิ้วก้อยเท้าซ้ายก็ขาดหายไปเหมือนกันหล่อนหันมาทางข้าพเจ้าอย่างรวดเร็วสีหน้าซีดเผือดลงหน่อยหนึ่งแต่แล้วต่อมาก็บังคับใจได้คุณแน่ใจหรือคะคุณศักดิ์ว่าเป็นคนคนเดียวกัน ข้าพเจ้าก้มศีรษะรับรองหล่อนอย่างมั่นใจ ลำพังตาผมคนเดียว อาจจะผิดพลาดได้คุณวรภาแต่ตาเกิ้ล เกิดในป่าอยู่ในป่าเป็นคนหนึ่งของป่าถ้าแกสามารถจะบอกรอยเท้าสัตว์ที่เราเคยติดตามกันจากฝูงของมันทั้งฝูงได้ว่าใช่ตัวที่เราต้องการหรือไม่ เหตุไฉนจะบอกรอยเท้าคนคนหนึ่ง จากจำนวนเพียงไม่กี่คนไม่ได้ แกอาจบอกได้ถึงขนาดของร่างกายและส่วนสูงของคนคนนั้นด้วยซ้ำไปแต่ผู้ชายคนนั้นมีแผลเป็นรูปวงเดือนครึ่งเสี้ยวเหมือนส่างคำวรภาพึมพำข้าพเจ้ามองหน้าหล่อนเขม็งขณะที่กระซิบถามว่าบอกผมหน่อยคุณวรภาว่าคุณกำลังคิดถึงเรื่องอะไรหล่อนทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ผ้าใบสนามข้างโต๊ะซึ่งข้าพเจ้าจัดอาหารไว้แสงไฟจากโคมรั้วที่แขวนอยู่เหนือประตูเต็นท์ทำให้แลเห็นความวุ่นวายใจซึ่งปรากฏอยู่ในสีหน้าของหล่อนถนัด หล่อนนิ่งอยู่นานมือทั้งสองที่วางอยู่บนโต๊ะประสานกัน และบีบแน่นเหมือนพยายามจะข่มตื่นเต้นไว้บางทีดิฉันจะอ่านขนบประเพณีของพวกชาวป่าในกาลทวีปและอเมริกาใต้มากเกินไปหล่อนพึมพำหรือไม่ก็นิยายการผจญภัยและภาพยนตร์บางเรื่องฝังอยู่ในหัวโดยไม่รู้สึกตัวก็ได้ที่ทำให้ดิฉันคิดว่าเจ้าผู้ร้ายคนนั้นคนที่เข้ามาลักแผนที่ไปจากดิฉันกลับส่างคำเป็นพวกเดียวกันคุณวรภาข้าพเจ้าเท้าโต๊ะชะโงกหน้าเข้าไปหาหล่อนจนใกล้ในตาของเราสบกันจากตาคู่นั้นเองของข้าพเจ้ารู้ว่าหล่อนหมายความถึงอะไรคุณตั้งใจจะว่าส่างคำกับเจ้าคนนั้นเป็นเผ่าเดียวกันมากกว่าใช่ไหมคุณวรภาคุณตั้งใจจะบอกว่าส่างคำกับเจ้าพวกนั้นมันจะเป็นใครก็ตามหรือเป็นชาวป่าเผ่าหนึ่ง ซึ่งถือลัทธิขนบประเพณีเดียวกันฉะนั้นจึงสักหรือนาบหน้าด้วยเครื่องหมายอย่างเดียวกันอย่างพวกมายาในทวีปอเมริกากลางและอย่างพวกคนป่าบางเผ่าในแอฟริกาเดี๋ยวนี้ดิฉันคิดและตั้งใจจะบอกคุณศักดิ์ยิ่งกว่านั้น ขณะนี้สีหน้าและน้ำเสียงของวรภาตื่นเต้นจนสะกดอดกลั้นไว้ไม่ได้ดิฉันอยากจะบอกว่าทั้งส่างคำและเจ้าคนที่มาลักแผนที่ไปจากดิฉันเป็นพวกและเผ่าเดียวกันกับชาวเขาที่กักตัวคุณพ่อไว้ชั่วอึดใจหนึ่งเต็มๆข้าพเจ้าได้มองดูหน้าหล่อนเช่นนั้นโดยไม่สามารถจะพูดอะไรถูกหรือให้ความเห็นอะไรได้จนกระทั่งวรภาถอนใจใหญ่หัวเราะเบาๆและลงมือทำธุระกับอาหารในจานตรงหน้า <laughs> อย่างที่ดิฉันว่ามาแล้วล่ะค่ะมันอาจจะเกิดจากอุปาทานหรือมโนคติของผู้หญิงที่ไม่เคยชีวิตป่าแล้วก็อ่านหนังสือมากเกินไปถึงกระนั้นมันก็มีทางเป็นไปได้เหมือนกันคุณวรภาข้าพเจ้าบอกเพียงแต่เรายังไม่มีอะไรยืนยันเป็นหลักฐานเท่านั้นดิฉันคิดว่าเรายังพอมีทางค่ะคุณศักดิ์หล่อนชำเลืองดูข้าพเจ้าด้วยสายตาซึ่งเป็นปริศนาเพียงแต่ว่าอย่าเพิ่งให้ดิฉันบอกขณะนี้บางทีคุณศักดิ์จะเห็นเป็นความคิดเด็กๆไป ข้าพเจ้าไม่ได้ซักไซ้หรือรบกวนหล่อนด้วยปัญหาอะไรอีกปล่อยให้กินอาหารและเล่นกับความคิดนั้นตามสบายแม้กระนั้นข้อสังเกตของหล่อนซึ่งเสนอแนะขึ้นถึงความสัมพันธ์ระหว่างส่างคำและเหล่าร้ายผู้ทรมานเขากับชาวป่าผู้กักตัวพระพิสนวนศาสตร์ไว้ก็ทำให้ข้าพเจ้าอดครุ่นคิดต่อมาเป็นเวลานานไม่ได้ตลอดคืนตาเกิ้ลและข้าพเจ้าผลัดเวรกันเฝ้าหน้าประตูเต็นท์ของหล่อนตามที่วรภาขอร้องทั้งๆที่แน่อยู่แก่ใจว่าไม่มีภัยอะไรที่เราจำเป็นจะต้องป้องกันเกิดขึ้นได้อย่างไรเสีย คนพวกนั้นก็คงไม่กล้าพอที่จะติดตามส่างคำมาถึงที่นี่ภายหลังที่ตะเกียกตะกายหนีเอาชีวิตรอดไปจากกระสุนของตาเกิ้ลอย่างหวุดหวิดเช่นนั้นประมาณเที่ยงคืนเศษและเป็นเวรของตาเกิ้ลข้าพเจ้าถูกปลุกให้ตื่นขึ้นด้วยเสียงร้องอย่างน่าสยดสยองของส่างคำเมื่อถลันลุกขึ้นจากเตียงสนามเพ่นข้ามพื้นที่ว่างระหว่างเต็นท์ของข้าพเจ้ากับเต็นท์ของวรภาก็เห็นตาเกิ้ลยืนส่ายหน้าอยู่บนขอนไม้ข้างๆประตูมันคงคิดว่ายังถูกพวกนั้นทรมานอยู่อนายแกเงยหน้าขึ้นอธิบายแก่ข้าพเจ้าตลอดครึ่งชั่วโมงที่แล้วมานี่ ส่างคำกระสับกระส่ายละเมอเพ้อพกทั้งอะไรต่ออะไรเรื่อยเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวร้องเพลง จนกระทั่งนายผู้หญิง ไม่เป็นอันหลับอันนอนต้องคอยฉีดยาให้เรื่อยไป ในขณะที่กำลังเล่าอยู่นั่นเองเสียงโอดครวญของส่างคำค่อยเบาลงเบาลงจนกระทั่งเงียบหายไปแต่ก่อนที่ข้าพเจ้าจะหันกลับเพราะไม่มีอะไรช่วยเหลือได้วรภาก็โผล่หน้าออกมาจากห้องข้างในร้องเรียกเบาๆว่าคุณศักดิ์กับตะเกิ้ลเข้ามาในนี้สักประเดี๋ยวได้ไหมคะขณะที่เราก้าวเข้าไปส่างคำหยุดดิ้นทุรนทุรายแล้วตาทั้งคู่ก็หลับสนิทนอกจากริมฝีปากเท่านั้นที่ยังขมุบขมิบอยู่ช้าๆนานๆก็จะมีเสียงออกมาบางคราวก็กระท่อนกระแท่นบางคราวก็ติดต่อกันไป เสียยาวเป็นน้ำไหลไฟดับแผ่วเบาแต่ก็ชัดถ้อยชัดคำมีหวังไหมครับคุณวรภาข้าพเจ้าถามเบาๆหญิงสาวนั่งลงบนลังไม้ฉำฉาข้างเตียงสนามที่หล่อนสละให้ควานช้างผู้เคราะห์ร้ายนอนเงยหน้าขึ้นมองหน้าข้าพเจ้าก้มศีรษะเนิบเนิบไม่มีอะไรน่าวิตกแล้วค่ะทั้งชีพจรและหัวใจเป็นปกติหล่อนตอบดิฉันไม่สนใจถึงข้อนั้นหากความทรงจำของเขาคุณศักดิ์คงจะพอเข้าใจไม่ใช่หรือคะว่าความทรงจำของเราเป็นของประหลาดมันอาจจะบันทึกแน่นอยู่ในอนุสติหรือส่วนหนึ่งส่วนใดที่เขานึกไม่ถึงแต่ครั้งหนึ่งที่เขาลืมตัวเป็นต้นว่าในเวลาละเมอ มันก็จะหลั่งไหลออกมาแม้ว่าในยามปกติแล้วเขาจะพยายามปิดบังซ่อนเร้นอย่างไรก็ตาม ดิฉันคิดว่าส่างคำก็กำลังอยู่ในอาการเช่นนั้นกว่าชั่วโมงมาแล้วดิฉันได้ยินเขาพึมพำถ้อยคำหรือประโยคเดียวกันซ้ำๆซากๆเหมือนใจจดใจจ่ออยู่กับมัน ดิฉันอาจจะฟังภาษาของเขาไม่รู้เรื่องแต่พอจะสังเกตได้ว่าคงจะเกี่ยวเนื่องกับอะไรในอดีตของเขาเป็นแน่นั่นนั่นฟังดูเถอะค่ะเขาพูดถึงคำนั้นมาเป็นครั้งที่เท่าไหร่ดิฉันก็จำไม่ได้แล้วในคืนนี้ทั้งตาเกิ้ลและข้าพเจ้าตะแคงหูก้มลง ไปใกล้ควานช้างผู้เคราะห์ร้ายชั่วขณะหนึ่งเราไม่ได้ยินอะไรนอกจากเสียงอู้อี้อยู่ในลำคอฟังไม่ได้สับครั้นแล้วคำนั้นก็หลุดออกมาอีกชัดเจนจนแน่ใจว่าหูเราฟังไม่ผิด สแรง สแรงตาเกิ้ลก้มใกล้ลงไปอีกกระซิบอะไรที่หูของเขาเร็วปรือแต่ส่างคำได้แต่ย้ำคำนั้นอยู่ สักครู่ก็หยุดเงียบไปถอนใจแรงสวงอกสะท้อนขึ้นลงอย่างเหน็ดเหนื่อยหมายถึงอะไรกันตะเกิ้ลวรภามองหน้ากะเหรี่ยงชราอย่างเต็มไปด้วยความคาดหวัง กะเหรี่ยงชราได้ฟังก็สั่นศีรษะอย่างอ่อนใจตาเกิ้ลบอกไม่ถูกเลยนายว่าเป็นยายของมันหรือว่าพ่อของยายที่เคยตีกระบาลแล่งแต่ก็อาจจะเป็นชื่อหมู่บ้านชื่อตำบลแทนที่จะเป็นชื่อคนก็ได้ยังไม่ทันที่วรภาและข้าพเจ้าจะซักถามอะไรแกต่อไปส่างคำก็สะดุ้งขึ้นสุดตัวร้องออกมาอย่างสุดเสียงอีกครั้งทั้งที่ตายังปลือเพราะฤทธิ์มอร์ฟีน พอหยุดร้องก็พูดเร็วปรือและพูดติดต่อกันอยู่นานข้าพเจ้าเห็นตาเกิ้ลตะแคงหูฟังอย่างสนใจในตาของแกเป็นประกายขึ้นอย่างประหลาดสักครู่ก็ชำเลืองดูข้าพเจ้าและวรภาขณะเดียวกันก็นิ่งฟังต่อไปด้วยสีหน้าอันเคร่งเครียดมันพูดถึงหุบเขาที่เต็มไปด้วยดอกไม้สีขาวนายมันพูดถึงผู้ชายขาเกหัวโต ทำคนตายกลายเป็นคนเป็น ที่ช่วยชีวิตลูกของมันไว้ มันพูดถึงเจ้าป่าที่โหดร้ายชอบกินเลือดคนสดๆมันพูดถึงความโหดเหี้ยมของหัวหน้าชาวเขาที่ใครๆในเผ่า ต้องหวาดกลัวและเชื่อฟังมันพูดถึงคำสั่งคำสาปที่ได้รับจากหัวหน้าคนนี้มันพูดถึงหน้าที่จะต้องฆ่าทุกคนที่จะตามคนขาเกหัวโตเข้าไปถึงตำบลนั้นมันพูดถึงความสงสารผู้ชายขาเกหัวโตที่มีบุญคุณต่อมัน แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะกลัวตายมันพูดถึง ความทารุณที่ชาวบ้านของเผ่าเดียวกันทรมานมัน เพราะขัดขืนคำสั่งหัวหน้าจะหนีไปไหนก็ไม่รอดเพราะลูกกะยายยังอยู่ที่นั่นอะไรกันส่างคำพูดไปพูดไปแสลงแสลงส่างคำร้องเสียสุดเสียงพร้อมกับดิ้นทุรนทุราย แล้วก็หยุดเงียบหายไปอย่างกระทันหันต่อจากนั้นเขาก็หลับสนิทไม่ปรีปากละเมอเพ้อพกหรือพึมพำอีกเลยแสลงแสลง ตะเกิ้ลทำเสียงล้อเลียนตามสงสัยเหลือเกินนายว่ามันเป็นใคร บ้านไหนเมืองไหนหรือเล่ากี่ดีกรี ตลอดเวลาสีหน้าของวรภาซีดเผือดขณะที่หล่อนฟัง คำอธิบายขาดขาดห้วนห้วนของตาเกิ้ล พอแกพูดจบก็หันมาหาข้าพเจ้าพึมพำด้วยเสียงกระเส่าสั่นและเต็มไปด้วยความตื้นตันใจว่าเขาหมายถึงคุณพ่อดิฉันใช่ไหมคะคุณศักดิ์หุบเขาที่เต็มไปด้วยดอกไม้สีขาวผู้ชายขาเกหัวโตที่ทำให้คนตายกลายเป็นคนเป็นแน่แล้วส่างคำหมายถึงตำบลลึกลับนั้น มันเต็มไปด้วยเอื้องจำปาสีขาวซึ่งมีบทบาทอย่างสำคัญอยู่กับชาวป่าเผ่านี้ ลักษณะของผู้ชายที่ส่างคำพูด ก็คือลักษณะของคุณพ่อคุณพระช่วยทำให้เขาพูดต่อไปตะเกิ้ลฉันอยากฟังรายละเอียดเกี่ยวกับคุณพ่อเหลือเกินทำให้เขาพูดต่อไปตะเกิ้ลไม่รู้จะทำอย่างไรนายผู้หญิงตะเกิ้ลส่ายหน้านอกจากใช้เหล็กแดงหน้าหรือใช้ไฟลนอย่างคนพวกนั้น ใจเย็นๆไว้ก่อนคุณวรภาข้าพเจ้าปลอบโยนใจเย็นๆไว้รอเมื่อส่างคำหายดีเสียก่อนบางทีเราอาจจะได้เรื่องราวจากเขาแจ่มแจ้งยิ่งกว่านี้